สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะสัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวสำหรับเจ้าของน้องแมวนะคะ หมอเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยเจอปัญหาน้องแมวท้องผูกกันมาบ้างนะคะ เนื่องจากว่าน้องแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินน้ำน้อย แล้วก็มีความเครียดความวิตกกังวลในเรื่องต่าง ๆ ได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะเจอท้องผูกในแมวได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ วันนี้หมอก็เลยอยากจะขอหยิบยกเรื่องราวของการท้องผูกในแมวเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ถ้าใครอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาให้คำนิยามของคำว่าท้องผูกกันก่อนดีกว่านะคะ โดยปกตินะคะ น้องแมวก็จะขับถ่ายอุจจาระนะคะ ทุกๆ 24-36 ชั่วโมง หมายความว่าใน 1 วันหรือไม่เกิน 1 วันครึ่งเนี่ยน้องแมวก็จะต้องขับถ่ายอุจจาระ 1 ครั้งนะคะ หรือบางตัวก็อาจจะ 2 ครั้งก็ได้ ถ้าเกิดว่ากินเยอะอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าน้องแมวตัวไหนที่ผ่านไปแล้วประมาณ 48-72 ชั่วโมง ก็ยังไม่เห็นว่าน้องแมวอึออกมา อาจจะเกิดจากน้องแมวตัวนั้นกำลังท้องผูกอยู่ก็ได้สำหรับสาเหตุที่ทำให้น้องแมวท้องผูกเนี่ยมีมากมายเลยนะคะ หมอจะบอกว่าโคตรเยอะก็ยังได้นะคะ เรามาเริ่มจากปัจจัยจากตัวน้องแมวกันก่อนก็ได้นะคะ ปัจจัยจากตัวน้องแมวเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับความเครียดนะคะ ความวิตกกังวลต่างๆ รวมไปถึงบางทีเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดในการที่จะทำท่าทางในการนั่งอึนะคะ อย่างเช่นข้ออักเสบปวดข้อข้อเสื่อม รวมไปถึงบางทีเป็นโรคเกี่ยวกับสันหลัง ก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะอยู่ในท่าทางที่เบ่งอึได้ปกติ ก็เลยทำให้ท้องผูกได้นะคะ รวมไปถึงบางตัวเนี่ยอาจจะมีปัญหาจากการเกิดอุบัติเหตุ แล้วทำให้เชิงกรานเสียหาย เชิงกรานตีบแคบ อุจจาระที่สร้างได้ผลิตได้เนี่ยมันปกติ แต่มันไม่สามารถที่จะผ่านรูแคบๆของเชิงกรานที่มันหดลงจากการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะฉะนั้นในบางเคสถ้าสามารถที่จะผ่าตัดแก้ไขเชิงกรานตีบแคบได้ก็จะเป็นผลดีในระยะยาวนะคะ ถ้าในการเกิดอุบัติเหตุมันไปทำความเสียหายกับเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ไปเลี้ยงตัวของ ผนังลำไส้นะคะ ในการที่จะบีบตัว move ลำไส้หรือว่าตัวของหูรูดทวารหนักพวกนี้นะคะ ก็มีผลทำให้ท้องผูกได้เหมือนกัน รวมไปถึงบางตัวก็จะมีปัญหาผิดปกติเรื่องของการฉี่ด้วยนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับกระบะทรายก็มีผลให้น้องแมวท้องผูกได้คล้ายๆกับการที่น้องแมวฉี่ไม่ออกเลยนะคะ ถ้าจำนวนกระบะทรายน้อยเกินไป หรือว่ากระบะทรายวางในที่ที่ไม่เหมาะสม หรือบางทีเนี่ยกระบะทรายสกปรกน้องแมวไม่เข้าไปฉี่ไม่เข้าไปอึก็ทำให้เกิดปัญหาท้องผูกและแมวฉี่ไม่ออกได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ปัญหาเรื่องของการอุดตันในทางเดินอาหารนะคะ ก้อนขนหรือบางทีกินอะไรที่มันย่อยไม่ได้ อย่างเช่นสิ่งแปลกปลอมหรือกระดูกก้างปลา มันก็จะทำให้ไปแพ็คแน่นอยู่ในทางเดินอาหาร แล้วก็ อึไม่ออกนะคะ เพราะว่ามันไปจับกับพวกสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ รวมถึงบางทีนิสัยการกินอาหารที่อาจจะชอบกินแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวนะคะ แล้วก็กินน้ำน้อย รวมไปถึงไม่กินอาหารเปียกร่วมด้วยเนี่ย ก็ทำให้น้องแมวท้องผูกได้นะคะ และภาวะโรคไตทำให้เกิดร่างกายขาดน้ำก็จะทำให้ท้องผูกได้เช่นกันนะคะ รวมไปถึง โรคที่เกี่ยวกับทางเดินอาหารโดยตรงอย่างเช่นโรค IBD นะคะที่ทางเดินอาหารเนี่ยมีการอักเสบก็จะทำให้เกิดท้องผูกได้ รวมไปถึงบางทีต่อมก้นอักเสบ น้องแมวไม่อยากจะเบ่ง เพราะว่าพอเบ่งแล้วมันก็จะเจ็บตรงที่ต่อมก้นมันอักเสบด้วย ก็ทำให้น้องแมวเกิดการท้องผูกได้ชั่วคราวเช่นกันค่ะ และเมื่อมีการท้องผูกนะคะ บางทีถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ทันท่วงทีท้องผูกครั้งนั้นเนี่ยมันไปยืดขยายตัวผนังลำไส้ใหญ่ส่วนท้ายก็จะกลายเป็นเมกะโคลอนนะคะ ก็คือลำไส้ใหญ่ส่วนท้ายเนี่ยมันขยายใหญ่ แล้วมันก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดการท้องผูกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เป็นแบบที่รักษายากขึ้นด้วยค่ะ เมื่อเราทราบสาเหตุแล้วนะคะว่ามีสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ ที่มันจะทำให้น้องแมวของเราเนี่ยท้องผูกนะคะ เรามาดูอาการกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าน้องแมวที่ท้องผูกเนี่ยเขาจะมีอาการอะไรบ้างนอกจากเบ่งอึนานนะคะ อาการของน้องแมวที่ท้องผูกเนี่ยก็คล้ายๆน้องแมวฉี่ไม่ออกเลยนะคะ เขาก็จะมีการ เข้าออกกระบะทรายบ่อยๆนะคะ เข้าไปเบ่งสักพักหนึ่งแล้วก็ออกมาบางทีเนี่ยตอนเบ่งมีปัสสาวะเล็ดด้วยแต่อึไม่ออกก็ทำให้น้องแมวต้องเข้าไปใหม่อีกแบบนี้เป็นต้นนะคะ รวมไปถึงบางตัวเนี่ยก็จะมีการร้องปวดนะคะ เวลาอึคล้ายๆร้องปวดเวลาฉี่ที่เป็นปัญหาฉี่ไม่ออก เพราะฉะนั้นท้องผูกกับฉี่ไม่ออกบางทีต้องแยกกันด้วยนะคะ และเมื่อน้องแมวเบ่งนานๆนะคะ แล้วก็อุจจาระออกมาได้เนี่ยเราก็จะพบว่าลักษณะอุจจาระค่อนข้างที่จะแห้งมากๆ และบางทีก็จะมีเลือดสดติดมาด้วยนะคะ กับอุจจาระตรงนั้น นอกจากอาการที่หมอได้พูดไปข้างต้นแล้วนะคะ ในบางตัวถ้าเกิดว่าท้องผูกกินระยะเวลายาวนานแล้วไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเนี่ยอาจจะพัฒนาอาการไปเป็นเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน น้ำหนักลดแบบนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราทราบสาเหตุและก็อาการของน้องแมวท้องผูกแล้วนะคะ หมอจะขอพูดถึงสิ่งที่เจ้าของสามารถทำให้กับน้องแมวได้เองที่บ้านนะคะ โดยที่อาจจะปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ก่อนที่จะพาน้องแมวมาหาหมอนะคะ ได้แก่ลดความเครียดให้กับน้องแมวนะคะ โดยเราอาจจะต้องสืบหาก่อนนะคะ ว่ามันมีปัจจัยอะไรที่มันเข้ามาในช่วงระหว่างที่ทำให้น้องแมวเนี่ยท้องผูกก็ต้องจัดการเคลียร์ปัญหาตรงนั้นไปก่อนนะคะ รวมไปถึงให้น้องแมวเนี่ยได้ออกกำลังกายบ้างนะคะ บางตัวเลี้ยงน้องแมวแบบขังกรงหรือว่าขังอยู่ในพื้นที่แคบๆ น้องแมวไม่ได้กระโดดไม่ได้เดินนะคะ ก็อาจจะทำให้การบีบตัวของลำไส้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไม่ดี เราก็ต้องให้น้องแมวเนี่ยได้ออกมามี activity บ้างเล่นบ้าง ก็จะช่วยให้ทางเดินอาหารมันบีบตัวได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าน้องแมวมีปัญหาจากกระบะทรายนะคะ เราก็ต้องให้จำนวนกระบะทรายที่เหมาะสม หมอบอกไปหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าจำนวนกระบะทรายที่เหมาะสมคือ n บวก 1 และ n ก็คือจำนวนแมวที่มีในบ้าน ถ้ามีแมว 1 ตัวก็ควรจะมีกระบะทราย 2 อันแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะก็คืออาจจะให้อาหารที่มีไฟเบอร์สูงนะคะ โดยอาหารไฟเบอร์สูงที่เราพูดถึงเนี่ยต้องเป็น insoluble fiber หรือว่าไอตัวกากใยอาหารที่มันไม่ละลายน้ำนะคะ อย่างเช่นเซลลูโลสไซเลียมแบบนี้เป็นต้น อาจจะเสริมฟักทองบดวันละ2มื้อ หรือว่าน้ำขิงด้วยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าในบางตัวที่น้องแมวมีน้ำหนักตัวเยอะมากๆเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องลดน้ำหนักน้องแมวลง เพื่อลดการที่จะเกิดการเจ็บปวดที่ข้อต่อต่างๆ แล้วก็ทำให้น้องแมวเนี่ยสบายตัวในการใช้ชีวิตในการขับถ่ายมากขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจ้าของทำได้นะคะ คือการเพิ่มการกินน้ำให้กับน้องแมว ไม่ว่าจะเป็นการเอาไซลิงเนี่ยมาบังคับป้อนเลย หรือว่าจะซื้อน้ำพุแมวมา เอาชามน้ำชามอาหารเนี่ยไปวางไว้หลายๆจุดของบ้าน แบบนี้ก็อาจจะช่วยเพิ่มการกินน้ำให้น้องแมวได้นะคะ หรือถ้าน้องแมวบางตัวเนี่ย ชอบกินอาหารเปียก อาจจะเสริมอาหารเปียกให้กับน้องแมวเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มการกินน้ำไม่ให้เกิดการขาดน้ำค่ะ และถ้าเจ้าของทำทุกๆอย่างอย่างที่หมอบอกไปแล้วนะคะ มันก็อาจจะเหลือบ่ากว่าแรงที่เราจะแก้ไขปัญหาแมวท้องผูกอันนี้ได้ด้วยตัวเอง ต้องพบคุณหมอนะคะ เพราะว่าบางทีปัญหาที่แทรกซ้อนมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราปรับแก้ไขได้นะคะ อย่างเช่นแมวบางตัวเป็นโรคไตขาดน้ำก็ต้องไปให้น้ำเกลือรักษาโรคไตนะคะ แมวบางตัวอาจจะมีปัญหาของการอุดตันทางเดินอาหาร เราก็ต้องดูว่าจะวางแผนให้ ยาระบายหรือว่าจะมีการผ่าตัดยังไงนะคะ รวมทั้งในบางเคสนะคะ ที่น้องแมวท้องผูกจริงๆนะคะ อาจจะเกิดจากปัญหาอะไรก็ตามนะคะ แล้วเราต้องมีการใช้ยาระบาย คุณหมอจะเป็นคนเลือกยาระบายให้กับเจ้าของนะคะ ไปให้ในเคสแมวแต่ละตัว เนื่องจากว่ายาระบายเนี่ยมันมีหลากหลายชนิดมาก แล้วยาระบายชนิดหนึ่งมันก็ไม่ได้เหมาะกับแมวท้องผูกทุกๆตัวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะคะ และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หมอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอหมาหมอแมว Channel หมอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้ว แล้วเราพบกันใน EP หน้า EP ถัดไปนะ บ๊ายบาย